เมื่อโพชฌงค์7องค์ ตรัสรู้ธรรม ได้ ทำแล้ว พร้อมที่จะ วิชาวิมุตติจะปรากฏ องค์ฌานที่สี่ องค์ฌานที่สี่ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ได้ทำเสร็จแล้ว พุทธองค์ก็ให้ มาเฝ้ามอง ลมหายใจ ซึ่งเป็นลมหายใจสุดท้าย คือการสิ้นสุด องค์ฌานที่สี่ ไม่มีลมหายใจ ต่อไป เหมือนกับ องค์ฌานที่หนึ่ง องค์ฌานที่สององค์ฌานที่สาม และในองค์ฌานที่สี่ เพราะหายใจเข้า ก็เกิด ปรากฏเสื่อมปรากฏ ตั้งอยู่และปรากฏการอื่นๆก็คือสมุทัย หายใจออก ฟุ้งกระจายหรือจางคาย ดับ ไม่เหลือ ก็คือนิโรธ เกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏตั้งอยู่และไม่ปรากฏ การอื่นๆตามพระสูตรมโนเปรียบเหมือนแสง ที่ ลมและไฟ ไม่เป็น ผืนนาหรือภพ เมื่อไม่มีผืนนาหรือภพหรือฉากหรือแสงไม่ปรากฏ ก็ไม่มีวิญญาณ และดวงจิต แต่ สิ้นสุดองค์ฌานที่สี่ ก็คือลมหายใจสุดท้าย ชั่วคราวไม่มีลมหายใจต่อไป
I love you more than I can.
เท่ากับ ชีวิต ยังไม่สิ้น กายยังไม่พัง ใน ปัจจุบันของบุคคล ที่ปฏิบัติธรรมภาวนา สัมมา สมาธิ ที่พัฒนามาจากสัมมาสติก็คืออานาปาน สติ เท่ากับ ภพโลก และชาติมนุษย์ ของบุคคล นั้น ได้สิ้นสุดลง โลกนี้คือละคร ก็จบบริบูรณ์ ไม่มีภาค 2 ภาค 3 ช่วง ที่ลมหายใจสุดท้าย วิเวก จิต และสัตว์ ก็ตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจ วิราคะ จิตกับสัตว์ ก็จางคาย ตามลมหายใจ นิโรธจิตและสัตว์ ก็ดับตามลมหายใจสุดท้าย สัตว์ ดับ ไม่เหลือ ให้ตัณหามาผูก ตัณหาเป็นเครื่องผูกระหว่างสัตว์ สัตว์ดับ ไม่เหลือ ให้ตัณหามาผูก สัตว์ดับหลุดพ้น จากขันธ์ห้า สิ่งหนึ่ง ปรากฏ หมด อวิชชา ที่ขวางกั้น ระหว่างสังคตะกับอสังคตะ ปล่อยวาง และออกจากสังสารวัฏ เมื่อ หลุดพ้น ก็ยินดี